เฮ้ยตอนนี้คุณป้าดับ เฮ้ยระบบไฟไปหมดเลยเฮ้ย
ฟิวขาดเหรอ
ฟิวตรงแบตเตอรี่อะ
น้ำมันเครื่องก็รั่วเลยนะ
คือจริงๆอ่ะวันนี้เราไม่ได้ออกทริปนะจ๊ะแต่เราไปทำแหลกหลัง
ทำแหลก
แหลกหักใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนรู้ไหมพอเราจะไปปุ๊บแหลกหักพอดีเลยหักแล้วแต่เบาะบังอยู่
อะไรเนี่ย
โอ้อันนี้ก็หลุดไอ้เหี้ยโชค
เอาโชคก็หลุด ทำไมหลุดหมดเลยวะ สวิงอาร์มหลุดโชคหลุด โอเคทุกคนเดี๋ยวผมต้องทิ้งไอเตอร์ไว้แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนเช้านะครับให้มารอร้านเปิดเพราะตรงนี้มันมีอู่ซ่อมรถใกล้ๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมนัดมันไปเจอตรงแยกเด่นชัยนะฮะเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปที่แพร่แป๊บหนึ่งนะครับไปซื้อของแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเช้ามาน่าจะซ่อมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปแวะเจอกันที่เด่นชัยนะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางคนเดียวก่อนนะฮะเดี๋ยวติดต่อมันเป็นระยะระยะนะ ไป ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาทาง เขาพึงแล้วนะครับใกล้ๆแล้วกำลังออกจาก อุตรดิตถ์มานะครับ สวยมากอะตอนนี้เริ่มเขียวแล้วนะ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันนะครับ มันก็เลยเขียว ตรงเขาพึงนะครับก็จะเป็นทางซ่อมถนนแล้วก็ให้ระวังนิดนึงนะครับมันเป็นทางสวน สำหรับอีแดงนะทริปนี้สเตอร์ 15-36 นะครับ รู้สึกปลายจะห้อยๆหน่อย เดี๋ยวอาจจะกลับมา 14-36 ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่าจะลงมาเป็น 14-35 ถ้าจะดีขึ้นนะ นี่ครับจุดชมวิวเขาพึงนะฮะตรงนี้ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงแพร่เรียบร้อยนะฮะ ประตูเมืองแพร่น่าจะประมาณ 6:30 ละ นี่ครับ ก็เป็นประตู อิฐนะครับ เด่นๆเลย อยู่ตรงก่อนถึงเด่นชัยนะครับ ก่อนถึงแยกเด่นชัยนะครับ
ดูครับพอกำลังจะไปดูน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องก็รั่วเลยนะ โอ้ยทุกอย่างเลยคุณป้า นี่นะครับหักเลย โอ้ไม่น่าจะหักง่ายๆนะดูแล้ว ดูนะ เฮ้ยตอนนี้คุณป้าดับเฮ้ยระบบไฟไปหมดเลยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรวะ โอ้ยคุณป้าเกิดอาการอีกแล้วระบบไฟดับมาเลย ที่เพิ่งออกจากร้านโอ้
ได้ข่าวว่าเต้ยรถเสียอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวลองโทรไปหามัน
ไอเกมมีปัญหาอีกแล้วว่ะดับทุกอย่างเลยตอนนี้ไฟก็ดับสตาร์ทไม่ติดทุกอย่างดับ โอ้โห อยู่ข้างทางเลยเนี่ยห่างจากปั๊มมันประมาณ 5-6 โลอ่ะ
ตอนนี้เราเคว้งมากไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตอาจจะต้องตีรถกลับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันยังไงสรุปยังไง
ตอนนี้ช่างมาแล้วก็คือเป็น น่าจะเป็นที่ฟิว
ฟิวขาดเหรอ
ฟิวตรงแบตเตอรี่อะ
<laughs> สงสารอ่ะ
กูก็ต้องไปทำแร็คให้ได้ถึงเย็นๆนั่นแหละ
สรุปจะมาให้ได้ใช่ไหม
ต้องมาต้องไปให้ได้อยู่แล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวแถวเด่นชัยแล้วกันที่ปักหมุดให้ไม่รู้จะทำอะไรตอนเนี้ยเคว้งมาก ทุกคนครับสรุปแทนที่จะได้นอนเต็นท์นอนปั๊มนะสุดท้ายก็ต้องไม่พ้น ห้องพัก ทีนี้เราก็ต้องรอนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องทำแร็คให้เสร็จ นะจ๊ะ
ฮัลโหล
อ้าวติดแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เป็นไงสรุปเป็นอะไร
ฟิวขาด
แล้วเปลี่ยนฟิวยัง หรือต่อตรง
เปลี่ยนแล้วตอนนี้ใจกวนอยากจะไป ไอ้นู้นเลยเชียงใหม่เลย
เออ
โอเค
ตอนนี้ผมก็อยู่เส้นไหนไม่รู้นะครับเลยเด่นชัยมาทางซ้ายนะครับ ก็ที่จะตรงสู่ลำปางนะครับ ตอนนี้เต้ยน่าจะนำหน้าไปก่อนละเดี๋ยวเรากำลังตามไปนะครับรถน่าจะเสร็จละเดี๋ยวของเราขากลับอาจจะไล่สเตอร์ใหม่หน่อยนะมัน ห้อยอะถ้าไม่มีแบบใครช่วยดูดลมนะ โอ้ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา นี่ทุกคน เกน้ำมันใช้ได้แล้วนะ นี่วันนี้เลยไม่พกถังสำรองแล้วครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็หลุดช่วงภูเขาที่แบบโอ้ทางแบบสวยมากแล้วก็ค่อนข้างแบบสนุกขับสนุกดีนะสำหรับผมนะชอบมากเลย ก็ทีนี้เมื่อกี้โทรไปถามเต้ยครับเต้ยเพิ่งถึงลำปางนะครับตอนนี้เราอยู่ห่างจากลำปางประมาณ30กว่าโลนะฮะตามๆกันไปนะครับลุยลุยลุย ตอนนี้ก็ได้รถดูดนะครับขอดูดก่อนเมื่อกี้เราใช้น้ำมันเยอะมาก ถึงแล้วนะครับแต่คุรุสภาอยู่ไหนเนี่ย เอาละสภาพเป็นไงได้นอนยัง
เมื่อกี้เพิ่งนอน
เพิ่งนอนโอเค สรุปขาดในใช่ไหม
เออ
มีอะไรมาด้วยเหรอ
เออ
หักในเลยนะเนี่ย โคตรโหด
ช่างบอกว่าผมทำเปิดร้านมา10 กว่าปีเนาะไม่เคยเห็น
เดี๋ยวจะถึงแล้วนี่ถ้าไหวก็ไปเลย อ่ะเราได้ไปนอนทีเดียว โอเคตอนนี้เราก็มาถึง เชียงใหม่เรียบร้อยนะครับ น้องยุทธ DIY นะฮะทำแหลกแคทบาร์เนาะที่นี่ เราเดินทางกันมาเท่าไหร่นะ21ชั่วโมงขับจริงๆไม่กี่ชั่วโมงหรอกแต่ซ่อมอ่ะนาน
ซ่อม20 ชั่วโมง
<laughs> ซ่อมก็20ชั่วโมงแล้ว
ใช่รอช่างด้วยอะไรครับ
รอช่างแล้วก็นอนแล้วก็อะไรเนาะ
ให้ดูนี่ก่อน
ไหน
ดูนะ
โอเคเชียงใหม่มีผลงานอะไรบ้างดูสิ
หนึ่งสองสาม
อะไรพัง เรียบร้อย
ก็เหลือเลย
พังไม่เว้นจริงๆ คุรุสพังนะตอนนี้
ตัวจริงฉายาใหม่
<laughs> ใช้ยาไหม
มีอีกอันหนึ่งก็คือตอนหลังจากที่ผมซ่อมเสร็จเนาะพวกน็อตของสวิงอาร์มแล้วก็น็อตของ
โชค
โช้คหลังนะครับผมก็ขับรถออกจากร้านออกได้ประมาณไม่ถึง5 กิโล
เครื่องดับ
รถดับครับอยู่คนเดียวด้วยเคยเกมทิ้งผมแล้วตอนนั้น
ทิ้งอะไรเราแค่ล่วงหน้าไปก่อนเอาละกลับมาวันที่2เนาะตอนนี้กำลังขึ้นโครงของคุรุสภาเนาะรอบนี้ทำกี่จุดเนาะหรือ
ครับ
รอบนี้นะครับก็ว่าจะทำ1
4
2แล้วก็
3ตรง
ตรงนี้
นี้อาจจะไม่ต้องก็ได้เนาะ
น่าจะไม่ต้องแล้วครับน่าจะเดี๋ยวจะลองหาดูจุดทำขาค้ำมันนะครับน่าจะได้อยู่ครับ
อ๋อได้อยู่เนาะอันนี้ก็คือเราทำทุกรุ่นเลยปะ
ถ้ามาจอดก็สามารถทำได้หมดเลยครับ
ถ้ามาจอดก็ทำได้ทุกรุ่นเลยเนาะโอเค
แต่หลักๆก็จะมีพวกเกนเฟเรโนกับ R15 นะครับเพราะว่าผมมีแบบไง
อ๋อถ้าหลักๆนะครับงานน้องเขาก็นี่แหละ นี่ก็น่าจะแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะ
หนาเท่านี้เลยครับไม่ต้องกลัวครับ <laughs> ที่จริงแค่ตัวเดียวนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ
อ๋อโอเค อ๋อตัวเดียวก็เหลือเนาะ
แต่ว่า จะได้กันเผื่อไว้ครับ
เผื่อไว้อีกตัวเดียวแปลงใส่แค่ตรงนี้แล้วก็พ่นสีก็เสร็จแล้วเนาะอาจจะได้ที่ยึดอีกที่หนึ่งตอนนี้ก็แข็งแรงเลยจะได้ไม่พังละ <laughs> หน้านี้เลยก็ใครแบบสนใจนะครับอยากทำ
ตรงนี้แล้วก็ ใช่ครับ
crash bar ไม่ว่ารุ่นไหนก็ได้นะครับ DIY หมดได้หมดเนาะ โอเคก็ติดต่อน้องได้เลย แล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับแหลกคุรุสภาเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ครับก็ modify เองนะ
ตอนแรกจุดยึดคือมันมีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับแล้วก็เหล็กมันบางด้วยมันก็เลยทำให้ขาดตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเหล็กหนาเท่าตัวนี้เลยครับ6
ครับ
มิล
หนังเขาตัวนอกเนาะ
ครับตอนนี้ก็จุดยึดผมก็ทำเพิ่มอีก2จุดตรงนี้จะเป็น6จุดแล้วก็จะมีขาค้ำช่วยตรงนี้มันช่วยถ่ายเทน้ำหนักให้มันมาลงตรงนี้ครับ
ถ้ารถทั่วไปจะโยงมาแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่จะโยนมานี่ครับแต่ว่าของพี่มันไม่มีเพราะว่า ทุกอย่างเวลาโชคมันยุบอะคือมันจะยุบไปพร้อมกันเลยอะมันก็เลยทำขาค้ำลงมาข้างล่างไม่ได้
ก็ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคุรุสภาเป็นไงบ้างวันนี้
มาลุ้นกันครับ
ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะโอเคครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบนะหรือว่าหา rack หา crash bar อะไรอย่างงี้แบบเป็น DIY เนาะที่แบบ
ใช่ครับ
สั่งได้อะไรเงี้ยลองติดต่อน้องเขาดูนะทำได้ทุกรุ่นแต่ว่าต้องทิ้งรถเนาะ
ถ้าหารถมาเป็นแบบได้ก็จะหาให้ครับแต่จะมีค่าเช่ารถ
ค่าเช่า
ให้เขาหน่อยสัก 200-300
โอเค โอเคเลย
อ๋อก็คือหารถเป็นแบบก็คือไปเช่ารถเข้ามาแล้วก็
ใช่ครับมา
ที่รุ่นเดียวกันกับที่เราต้องการ
ใช่ครับพี่
นี่ครับดับอีกแล้วทุกคน น้ำมันหมดไหนลองเข้าเกียร์ดิ คน ต้องถีบทุกรอบเลยกรุงเทพก่อนมาก็ถีบขากลับก็ต้องถีบ เอาบางจากเอาปั๊มไหน3ปั๊มเลือก ครับ ไปครับทุกคนเดินทางกลับกรุงเทพกันเดี๋ยวมาลุ้นกันระหว่างทางจะให้ชมเรื่อยๆนะครับแต่มันก็กลางคืนแหละผมก็เป้าหมายก็คือเช้าเลยเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะได้เช้าวันนี้หรือเช้าพรุ่งนี้ ตอนนี้เราใกล้ถึงเถิดแล้วทุกคน คุณป้าน้ำมันหมดนะต้องเติมแป๊บนึงนะฮะ
ลื่นๆวะ
อะไรลื่นลื่นน้ำมันเหรอ
จับดิจับดิ
ปกติไม่มีอะไร
อ๋อแมง
แมลง
แมงเออ
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนครสวรรค์เนาะเป็นการทำแหลกที่ยาวนานแล้วก็ผ่าฝนที่ไกลที่สุดในชีวิตเลยนะนี่ จนมือม่วงอ่ะ จากถุงมือหนังนะไม่ได้เป็นซอมบี้นะ <laughs> ตอนนี้ก็ทั้งสองไม่มีปัญหานะครับก็ยาวได้เลยนะ ไม่เป็นไรมึง
ไม่เอากลัวเลย
และแล้วค่ำคืน ของพายุฝนก็ผ่านไป เป็นไงรู้สึกไงบ้างรอบนี้รถไม่พัง
ยังไม่ถึงเดี๋ยว
ยังไม่ถึงก็ไม่มีอะไรเนาะน้ำมันเครื่องก็ไม่ค่อยแห้งกันเลยนะทั้งสองคันเลยแล้วก็วิ่งกันลากกัน100ตลอดเลยนะไม่แค่ไม่ยกเอาจริงมี110บ้างอะไรเงี้ยเหนียวเหนียวเหนียวใช้ได้เลย
ไม่มีอะไร ทริปนี้ผมก็ได้แบบได้รู้สึกว่าทดสอบตัวเองในด้านของจิตใจได้เยอะมากว่าเวลาเจอปัญหาเนี่ยเราจะจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงนะครับ
อ๋อ
ก็คือผมจริงๆเป็นคนอารมณ์ร้อนนะแล้วแบบ เวลาเจอปัญหาอะไรเนี้ยรู้เลยว่าตัวเองนั้นดีขึ้น
ใจเย็นเป็นคนใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นขึ้นเพราะว่ามันก็แค่นั้นอะถ้าเกิดปัญหาหายใจลึกๆแล้วนึกดูว่าใครช่วยเราได้บ้างทริปนี้เรายังขาดเรื่องของการ
เรียกว่าสภาพอากาศดีกว่า
สภาพอากาศ
เราไม่ได้เตรียมตัวมา
ใช่แบบเตรียมตัวมันไม่ดีแล้วกับเรื่องเกี่ยวกับฝนนะ
เพราะว่าเมื่อคืนก็คือตั้งแต่ลำปางที่เราลุยฝนนะลำปางยันสิงห์บุรีอ่ะเพิ่งหยุดเนี่ยแดดเพิ่งออกเนี่ย
ใช่นี่เพิ่งเห็นแดด คนต่างประเทศอ่ะเขาบอกประโยคหนึ่งว่าในการเดินทางไม่มีหรอกสภาพอากาศไม่ดีมีแต่เราอ่ะเตรียมตัวอุปกรณ์ไม่พร้อมไปไม่พร้อมเท่านั้น
ใช่
มีแค่นั้นแหละ
ต่อให้ฝนตกหนักถ้าเราอุปกรณ์พร้อมมันก็ไม่หนักอะใช่
ใช่สบาย สบายเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆเห็นนะในคลิปก็คือ ผมจะแบบว่ารองเท้าเนี่ยสามารถสำหรับผมเลยก็คือไม่เปียกห้ามเปียกเด็ดขาดเลย ไม่งั้นจะอยู่ไม่สุข
หวังว่าทุกคนก็จะได้ ความรู้แล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างในคลิปนี้นะฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนต่อไปนะครับโกเว้นก่อนพังไม่เว้นนะอยากรู้ว่าพังยังไงก็กลับไปดูต้นคลิปนั่นแหละพังอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนได้ความรู้นะครับทั้งการเตรียมพร้อมของร่างกายแล้วก็สภาพอากาศที่แบบไม่คิดว่าจะเจอในรอบนี้ตกตลอดทางประมาณ400กว่าโลที่เราลุยฝนทั้งคืนนะต้องบอกว่าทั้งคืนตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มอ่ะยันเช้าอ่ะแล้วเรานอนพักด้วยแป๊บนึงนะแต่ว่าเราได้นอนพักประมาณ2 ชั่วโมงที่ปั๊มพีทีนะครับเดี๋ยว ปั๊มพีทีที่ผมบอกก็คือเราไปนอนเป็นแม็กแคมป์อะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวผมจะไปหาที่รีวิวให้ชมอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงแล้วผมก็สมัครบัตรสมาชิกพีทีละเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับปั๊มพีทีมากขึ้นนะครับในการพักผ่อนมีทั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะ
คือเขามีหลายๆอย่างให้แบบว่า ให้บริการเราฟรีเลยนะ
ใช่ฟรีด้วย
โอ้โหตกใจเลยเหมือนกัน
ขนาดสมัครยังฟรีอ่ะเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูพีทีใกล้บ้านที่สุดนะครับว่าจะเป็นยังไงแบบนอนได้แล้วก็ทำได้หลายอย่างชาร์จมือถือชาร์จอะไรได้หมดเลยเหมือนบ้านเราเลย อ่ะเดี๋ยวมาติดตามชมคลิปหน้านะครับว่าพวกเราจะไปไหนกันต่อหรือยังไงนะครับช่วงนี้ก็รักษาตัวกันไปก่อนนะครับ ของเราก็ play safe กันทุกคนนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย